ไก่ย่าง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาทำเรากำลังจะเสียบปีกไก่นะคะ เพื่อนหมักด้วยซอสทำหมูแดงนะคะ ทุกคนง่ายๆนะ อันนี้เราก็แค่ปีกไก่ล้างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนี้ลงไปขยำขยำเราหมักเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามาเสียบกันเลยค่ะ
T'es malade.
ทำแบบง่ายๆนะคะ ทุกคน
Malade, mon cœur.
เสียบเลย
Moi, je vais merguez, ça va bien.
ได้แล้วหนึ่งไม้ไก่ย่างของเรา ปีกไก่ย่าง รวบรัดตัดตอนค่ะทุกคน เสียบเลย นี่ ก็จะได้แบบนี้ไม้แหลมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนบ้านเรานะคะทุกคน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปย่างกันจ้ะ เสียบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เนาะ ของเราก็จะเป็นเตาย่างไฟฟ้านะคะทุกคนนี่ จะใส่น้ำไว้ข้างล่างแล้วก็จะย่างเลยสีแดงสวยน่ารับประทานมากค่ะ ไอ้ตั้นช่วยแม่ทำบาร์บีคิว turn ลูกหมุนเลย กลับด้าน voilà comme ça oui Allez encore.
C'est bien.
Allez bravo allez ne pas peur ma chérie c'est pas chaud หนูจับตรงไม้เนี่ยลูก จับตรงไม้เนี่ยไม่ร้อนหรอกลูก ลูกชายกลัวนะ ครั้งแรกของเขาเนาะทุกคน อ่ะ จับตรงนี้เลยลูกไม่ร้อน เนี่ย หนูจับตรงเนี้ยหนูจับดูไม่ร้อนหรอกลูก C'est pas chaud turn voilà oui tu tournes comme tu veux ma chérie Allez voilà c'est bien bravo Et voilà หัดให้ลูกช่วยงานนะคะทุกคน ไส้กรอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกของฝรั่งเศสค่ะ ก็จะมีข้างในจะเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็มีเครื่องเทศต่างๆค่ะ เอาไว้ให้ลูกชายกับแฟนทานนะคะ แล้วก็ตัวนี้แฟนก็ทานมั่งนิดหน่อย เผื่อเขาไม่อยากแทะๆนะคะทุกคน ไส้กรอกแล้วก็ปีกไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันเลยค่ะ มีใส่พริกแค่3เม็ดนะคะ วันนี้จะเป็นตำไทยใส่ปูนะคะทุกคน ให้สามีทานค่ะ วันนี้เราก็อยากทานตำไทยใส่ปูด้วยนะ พริกแช่แข็งค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงปรุงรส กระเทียมค่ะ วันนี้มีกระเทียมบดนะคะ จะตำทุกอย่าง เราจะตำไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวสามีทานไม่ได้นะคะ เราจะตำถั่วลงไปเลยนะ อันนี้จะเป็นถั่วลิสงคั่วแล้ว ส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ ตำไทย ส้มตำไทยนะคะทุกคนนี่ มาดูเคล็ดลับความอร่อย ตำยังไงให้ฝรั่งทานได้แล้วติดใจ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่เลย1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ มะนาวลงไปเลย มะนาวนี้เราจะใส่ไปทั้งเปลือกนะคะ ใส่ลงไปทั้งเปลือกเลย เพิ่มความหอมอร่อยจ้า เพื่อนๆอย่าไปเค้นเขามากนะ มะนาวอ่ะเปลือกเขาจะขมเกินนะคะ จากที่จะหอมก็จะกลายเป็นขม นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่เห็นเขาตำแล้วก็ตำกันจนแบบเปลือก นะคะ เปลือกขมเนี่ย เราแค่บีบให้น้ำเขาออกแค่นั้นนะ เราจะไม่ไปตำตรงเปลือกเขาให้แบบ ให้ความขมเขาออกนะคะทุกคน อย่าลืมนะเวลาตำ จากนั้นนะ ให้น้ำตาลละลายหน่อยค่ะคนน้ำตาลปี๊บเขาจะละลายยากนิดนึง จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะจ๊ะ ชอบน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ บ้านนี้ชอบก็เลยใส่เยอะนะจ๊ะ มะเขือเทศ ของที่นี่มันอร่อยอะค่ะทุกคน มันไม่เหมือนมะเขือเทศบ้านเรา มะเขือเทศบ้านเรามันไม่อร่อย ที่นี่เขาจะหวานกรอบแล้วอร่อย นี่เราก็จะใส่ปูดองไปเลย ปูอันนี้ที่เราดองเองนะคะ เป็นปูทะเลจ้ะ ใส่ตัวเดียวก็พอ ตำไทยใส่ปู วันนี้นึกอยากทานตำไทยนะคะทุกคน ชิมก่อน ขาดน้ำปลา เพราะยังไม่ได้ใส่น้ำปลา สัก 2 ช้อนโต๊ะ เรายังไม่ค่อยเปรี้ยวเลย มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยวลองบีบ มะนาวน้ำยังไม่ค่อยออกดี โอ้ยแต่แซ่บแล้วนะ น้ำปลาไปคือใช่เลย จากนั้นเราใส่เส้นมะละกอลงไปเลยจ้ะ แซ่บ พริก 3 เม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วจ้ะ ใส่หมดเลยดีกว่า ครกก็เล็กไปแล้วอะ ตำครกเดียวกันไปเลย เดี๋ยวต้องค่อยๆคนหน่อย กลัวกระจาย ตำไทยใส่ปู ตำลาวใส่ปลาร้า เลย ไม่ต้องตำมาก ใส่ยีป้าเอาอาเซียตมาให้หน่อย เดี๋ยวมาใส่จานกันเลยค่ะทุกคน น้องตำไทยใส่ปู ตำลาวใส่ปลาร้า โอ้ยแซ่บ เรียบร้อย ยังขูดไม่หมด นี่เดี๋ยวโรยถั่วลงไปก่อน ปึ๊บ ตำไปเช็ดไปล้างไปนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน ส้มตำไทยใส่ปู แล้วปูฉันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ปูอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ นี่นี่ปู เดี๋ยวนะ อ่ะ ส้มตำไทยใส่ปูนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda บายแม่บ้านฝรั่งเศส วันนี้เรามาทานส้มตำนะคะ ส้มตำไทยใส่ปูทำให้ดูไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบง่ายๆเนาะสำหรับคนอยู่ต่างแดนแบบเรานะ สามีก็ทานด้วยแต่ลูกไม่ได้ทานนะคะ เพราะเผ็ดใส่พริกตั้ง3 เม็ดนะคะ แล้วก็มีปีกไก่ที่เราย่างไป แล้วก็มี
Télévision.
ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกของฝรั่ง เดี๋ยวลูกก็จะทานไส้กรอก อ่ะ ทานเลยลูกกินเลย เอากี่อันลูก Tu veux combien?
Combien?
Deux. Hein?
T'avais pas 6?
Tiens.
Tu m'as dit 6. Tu as voulu 6.
Après, tiens.
<laughs>
Coupé?
Mais coupe tout seul.
Non mais
Voilà, vas-y, vas-y, vas-y.
des indices
Alors, pas.
Voilà. Vas-y. Vas-y. Voilà. Vas-y.
บาโว วันนี้จะไม่ทานข้าวเหนียวกับไม่ทานกับข้าวเหนียวนะคะ
Veux?
หรือว่าเส้นอะไรทั้ง เพราะว่าเป็นมื้อเย็นนะ แม่ชีปะ แต่ฉันอยากกิน <laughs> ปีกไก่มากกว่า No merci Après, après. Fini ça avant. Tu veux papaya salade ปะ
Ah, la marque.
Papaya salade.
La marque.
Donne no papaya salade.
Si, ça, c'est pas bon.
Donne assiette. Manger papaya salade.
Ouais.
ใช่
Avec des merguez.
ไป
Avec merguez.
กินส้มตำ
J'ai jamais fait ça.
โอ๊ยตายแล้วโหขออภัยค่ะ
Oh. Ouh.
<laughs> เอาปูไปด้วย
Grave.
เอาโตมัสปะ ปะโตมัส
Tiens, tiens.
<laughs> ป้าเอาปูมาคืน
Hmm.
<laughs> ปูไม่กิน เขาขี้เกียจแทะ มันไม่มีเนื้อเนาะ เราก็กินแต่น้ำมันอะเอ้ย
Ketchup, mayonnaise.
กินแต่กินเหมือนแบบ
Ketchup, mayonnaise.
กินดูดดูดกินกินน้ำมันอะเนาะปูอะค่ะทุกคน
อันนั้นดี
ลดหุ่น ส้มตำ แล้วก็เนื้อสัตว์นิดๆหน่อยพอ
Non, petit peu.
Allons-y.
ดอลลาร์
Mmh, mmh,
อร่อยไหม
mmh. C'est bon, mon gars. Elles sont bonnes.
C'est bon? Non.
Elles sont bonnes, les merguez.
C'est bon les saucisses.
C'est des merguez.
อร่อย ไส้กรอกอันนี้เป็นของมุสลิม อร่อยค่ะ
Bravo. On coupait tout seul.
ของร้านแขก มาค่ะ มาทานกัน
Mmh.
อยากจะบอกว่าไป ลืมไปเก็บใบบัวบกมากินกับส้มตำ ป้า des saucisses il est bon. J'adore.
Attention, des fois, c'est pas bien mixé. Il y a des morceaux encore.
Hein? Moi, j'aime bien. C'est bon ça? Ça pique, hein?
Hein? Il y a des morceaux des fois là, cartilage. Cartilage. Attention.
อร่อย
Pas casser une dent.
ไส้กรอกฝรั่งเศส รวมก็จ้ะ กินกับส้มตำกระแซบไส้กรอกเนี้ย
Ça pique, hein. Mmh. Ça, c'est avec ça.
C'est bon hein, pas?
<laughs> Je décolle là, tiens. J'ai oublié que ça piquait là.
Quoi?
Je mets la sauce là.
Pourquoi tu manges la sauce algérienne plus encore?
Oh là là. Allez, attends. Allez.
กินส้มตำก็เผ็ดพอแล้วยังจะไปใส่ ซอส
Mange tout, hein. Mais attention, il y a des os.
ซอส แขกเพิ่ม
Non, on mange comme ça. Là. Pour ça.
Aide-moi, s'il te plaît.
Vas-y, ça réussit tout à l'heure.
Non.
Vas-y. Vas-y. Allez, là.
C'est long, ce saucisson. Il est long, ce saucisson.
Allez, coupe, coupe. Allez, pique ici.
Un indice.
Pique, allez, vas-y. Comme ça. Vas-y. Après, tu recules comme ça. Allez, allez, vas-y. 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 Voilà, tu vois. Hop. Après, tu laisses le couteau là. Tu appuies sur la merguez, la saucisse. Et après, ainsi de suite. Vas-y. Allez, continue.
Oh non, aide-moi.
Vas-y, vas-y, mon cœur. C'est pas un truc, il pas attendre. Tu as 7 ans. C'est comme ça. Après, regarde, regarde.
ฉันไม่ยอมตัดเอง
Tu le tiens comme... Regarde-moi. Regarde pas la télévision. Regarde. Là. Et vas-y. Appuie fort. Allez, vas-y, appuie. Allez, vas-y. Vas-y.
ฉันจะกิน
Vas-y.
ปีกไก่ฉันละ
Voilà. Allez, la suite. Tu le retiens comme ça. Voilà, bravo. Ça y est, ça y est. Ça y est, tu sais le faire.
อร่อยค่ะทุกคน
Ça y est.
ไม่ต้องใส่อะไรเลย มาแค่ผงหมูแดง
Allons-y. Bravo.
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 อร่อยกัน ก้อนปีกไก่อร่อยมาก มันจะดำหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ย่างเตาถ่านแบบบ้านเรา เอา <coughs> แบบมีขี้เถ้ากบอะนะทุกคนมันเป็นเตาไฟฟ้ามีแต่ไฟแรงอย่างเดียวมันไม่มีไฟอ่อนไฟกลาง แต่มัน ก็อร่อยค่ะ
La cannelle, non?
รสชาติใช้ได้เลย ฮะ
La cannelle.
คือก็กัน
Je te mets de la cannelle.
เนาะ ก ระซด
Ah, je peux.
เลฟปอก
Ah, je vois la cannelle.
อ่า
Sûrement la cannelle.
มีบ้อง
Ouais.
อร่อย แฟนบอกอร่อย ครับ อืม นึกถึงบ้านเรากินไก่ย่างนะ ปีกไก่ย่าง พวกเราชอบกินอาหารบ้านๆมาค่ะทุกคนทานกันค่ะ แซ่บ ตำไทยใส่ปูนาแล้วไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยได้ทำทาน ส่วนมากทำปูปลาร้าบ่อย เปลี่ยนบ้างเนาะ จ้า เจ๊เจ๊
Oh.
Moi, le coca, je vois.
Attends, attends.
เผื่อลูกอยากทาน
Demande bien normalement. Demande normalement. C'est quoi ça? Du coca là, là, là. Pas normalement. Dis, papa, je veux du coca.
Il y a du coca.
Je veux du coca, papa.
เพื่อน ฝรั่งนะจะบอกให้
Je veux du coca.
Papa, s'il te plaît.
เขาไม่ค่อยแทะไก่แบบเรา
Papa, s'il te plaît.
Voilà.
หรอก แฟนเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่แท้หรอก เดี๋ยวนี้
On demandait comme un.
เขาแท้เขากินเหมือนเรา
Un indice sur le.
เพราะเขารู้ไงไอ้ที่เราให้กินอ่ะมันไม่ใช่ มันเป็นของแบบว่าของดีนะ ไม่ใช่ของที่แบบว่ากินไม่ได้หรือกินยากกินอะไรอย่างเงี้ย
Top. Merci, papa.
ง่ายๆอยู่จะกินเป็น
Voilà. Attention.
เหมือนเราอ่ะ ก่อนนี้ไม่เอาเลย อยู่ที่เราจะปลูกฝังแหละ อยู่ที่เราจะพูดให้เขากินเหมือนกับเรายังไงเนี่ย แต่เราเมื่อก่อนเนี่ยคอเลสเตอรอลสูง อยู่กับเราอะทำกับข้าวให้กิน ไม่เป็นไง สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นคอเลสเตอรอลนะ มาชิ
<laughs>
บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Au revoir.
ไอ้ตั้น au revoir ก่อน
Au revoir.
Au revoir.